ถ้าคุณเชื่อเรื่องการโคจรของดวงดาว คุณต้องเชื่อว่าดวงดาวมีอิทธิพลต่อชีวิตเรา สวัสดีค่ะ Ross Payakorn จะมาทำนายดวงเรื่องการเงินการงานและความรักและสุขภาพ เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 14 มิถุนายน 2566 ค่ะ การวิเคราะห์บางคนอาจจะตรงหรือไม่ตรงขึ้นอยู่กับเวลาตกฟากของแต่ละคนด้วยนะคะ คนลัคนาราศีพฤษภมีเรื่องที่ต้องระวังหลายเรื่องเลยค่ะ ที่กระเทือนเพราะว่าดาวพฤหัสย้ายวันที่ 19 เมษายน 2566 จรเข้าเรือนวินาศ เจอทั้งพฤหัสและราหูเข้าเรือนวินาศก็อย่ารีบร้อนตัดสินใจอะไรเร็วเกินไป คิดให้รอบคอบ ใครมาชวนทำธุรกิจลงทุนก็ต้องระวัง จะได้ไม่คุ้มเสียถือเป็นช่วงอ่อนแอค่ะ เรื่องการเงินวันที่ 4 พฤษภาจนถึงวันที่ 30 ดาวศุกร์ย้าย การเงินก็จะดีขึ้นอย่างน้อยก็มีเงินผ่านเข้ามาบ้าง ความรักก็สดใสราบรื่นดีค่ะ เรื่องงานคนราศีพฤษภช่วงนี้มีงานใหญ่ๆเข้ามา ตั้งแต่ดาวเสาร์ย้ายนะคะ วันที่ 1 มีนาปี 66 จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ปี 69 ถือว่าเป็นการแบกภาระที่หนักและเครียดค่ะ คนที่ทำงานประจำเป็นลูกจ้างก็จะเครียด แต่ก็ต้องอดทนนะคะ ส่วนคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวก็ระวังทำสัญญาดีๆ อาจจะไม่ได้เงินหรือทวงยากนะคะ เรื่องสุขภาพถ้าคนเกิดวันพฤหัสก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพเจ็บป่วย โรคซึมเศร้า ระบบเลือดและก็วูบง่ายนะคะ ถ้าคนเกิดวันเสาร์ให้ระวังโรคหัวใจ โรคปอดไต บวมตามร่างกายค่ะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงอย่างละเอียดมากขึ้น หรืออยากจะเรียนโหราศาสตร์ที่เน้นการพยากรณ์เป็นหลัก ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้เลยค่ะ